สวัสดีจ้า สาวเลยสิพามาเบิ่งเมืองแบกาโมเวลากลางคืนนะจ๊ะ สาวเลยไปกินข้าวมาแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้สาวเลยสิเอาบรรยากาศกลางคืนของเมืองแบกาโม ของเชนโตแบกาโม เชนโตดิแบกาโม เดี๋ยวสาวเลยเก็บบรรยากาศภาพ อิหยังก็ล่ะ บรรยากาศเวลากลางคืนของเมืองแบกาโม เมืองแบกาโมที่สาวเลยอาศัยอยู่มาให้เบิ่งนะจ๊ะ ขอโทษ สาวเลยเว้าไทยบ่ชัด สิบอกได้ละ สาวเลยเก็บบรรยากาศมาฝากก็จ้า ว่าเมืองแบกาโมที่สาวเลยอาศัยอยู่นี่งามปานใดเวลากลางคืนเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเป็น เดี๋ยวสาวเลยจะพาเข้าไปเบิ่ง ข้ามถนนไปเบิ่งอันไฟที่เขาเจ้าประดับ แม่นช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อันถ้าสาวเลยเว้าช้าเว้าขัดแหน่ก็ขอโทษด้วยจ้ะ เพราะว่าสาวเลยคิดภาษาไทยบ่ออกปานใด ภาษาอีสานบ่ออกปานใด เดี๋ยวไปถึงตรงใจกลางเมืองแบกาโมของเชนโต ของเชนโตดิแบกาโม ตรงนี้เนาะจ้ะ แล้วสาวเลยจะเก็บบรรยากาศที่เขาเจ้าประดับไฟเตรียมไว้เทศกาลคริสต์มาสให้เบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวเลยไปถึงแล้วจะเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่ง เพราะตอนนี้สาวเลยเพิ่งออกจากตรงที่จอดรถจ้ะ มันงามจ้ะเมืองนี่ เมืองแบกาโมที่สาวเลยอาศัยอยู่งาม พุ้นน่ะ ว่ามีโอกาสได้มาแล้วก็เลยอยากเก็บบรรยากาศงามๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าสาวเลยก็บ่ค่อยได้ออกมาเท่าใด เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวแล้ว สาวเลยหนาว บ่ค่อยอยากออกจากบ้านจ้ะ งามบ่จ้ะ นี่คือต้นไม้ที่เขาเจ้าประดับไฟเนาะจ้ะเนาะ เตรียมเทศกาลคริสต์มาสจ้ะ ตัวน่ะ งามบ่จ้ะ ตรงนี้ยังบ่ทันได้เป็นตรงใจกลางเมืองแบร์กาโมเนาะจ้ะ ยังเป็นอยู่แบบอีกส่วนหนึ่ง งามบ่จ้า ตรงนี้ก็สิเป็นน้ำพุ สวยบ่จ้า น้ำพุงามบ่จ้า จะมีดนตรี มีบรรยากาศสวยๆ เฉพาะตรงนี้ก็สวยแล้วจ้ะ เพราะว่ามันเป็นแบบ คือโรแมนติก <laughs> สาวเลยบ่โรแมนติกดอก เพราะว่าคนพามาไปก่อนแล้วจ้ะ ฮอดห้อยฮ้านแล้ว งามบ่จ้า เดี๋ยวสาวเลยถ่ายรูปตรงนี้ก่อน งามบ่จ้า สาวเลยมาถึงที่แล้ว สาวเลยก็อยากเก็บบรรยากาศสวยๆ ให้เบิ่ง หนาวแต่ว่าก็ทนจ้ะ <laughs> แต่ก็อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศงามๆ คือกันกับสาวเลย ตรงนี้ก็เป็นน้ำพุจ้ะเนาะ เป็นใจกลางเมือง ใจกลางเมืองแบร์กาโมที่สาวเลยอาศัยอยู่ แต่ไปข้างหน้าอีกก็จะเป็น จะมีชิงช้าสวรรค์ แล้วก็จะมีอันม้าหมุนนะจ๊ะเนาะ สาวเลยบ่รู้ว่าสาวเลยเอิ้นถูกบ่ เดี๋ยวสาวเลยจะไปเก็บบรรยากาศตรงม้าหมุนให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ชิงช้าสวรรค์ แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีไฟแสงสี มีตลาดนัด แต่เวลานี้บ่ฮู้ว่าตลาดนัดเขาเก็บกันหรือยังเนาะจ้ะ แต่ว่าจะเป็นตลาดนัดสำหรับคริสต์มาสเนาะจ้ะ ช่วงก่อนคริสต์มาสน่ะจะมีตลาดนัดอยู่ในใจกลางเมือง ก็จะมีขายของสินค้าแฮนด์เมดหรือขนมที่เขาเจ้าผลิต <laughs> อันภาษาไทยสาวเลยบ่รู้เรื่องเนาะจ้ะ ถ้าเว้าคนเดียวสาวเลยสิงงๆ ในภาษาไทย เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศสวยๆ ในใจกลางเมืองตรงที่มีชิงช้าสวรรค์นำกันเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ก็เก็บบรรยากาศแค่นี้ก่อน เริ่มไปจากตรงนี้เลยเนาะจ้ะ ตรงนี้สิเป็นแบบ เป็นร้านค้าซุปเปอร์ ร้านค้าที่ขายคล้ายๆ ห้างสรรพสินค้านะจ๊ะ นี่จะเป็นร้านขายของ ขายกระเป๋า ขายเสื้อผ้า ขายหยังของแบรนด์เนมของเมืองนี่นะจ๊ะ เนี่ย ก็สิประดับประดาไปด้วยไฟ นี่จ้ะ มันช่วงนี้บ่ค่อยมีคน สาวเลยก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแหน่จ้ะ เพราะว่ามันงาม ถ้าเป็นช่วงคริสต์มาสอีหลีก็จะคนเยอะ คนเยอะแล้วสาวเลยก็สิบ่อยากถ่ายคลิปปานใดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิวสวยๆ บรรยากาศงามๆ ของไฟที่เขาเจ้าประดับสำหรับเทศกาลคริสต์มาสกันเนาะจ้ะเนาะ เมืองแบกาโมที่สาวเลยอยู่กะ ช่วงนี้จะงามจ้ะ ช่วงหน้าหนาวก็งามอีกแบบ ช่วงหน้าร้อนก็จะงามอีกแบบเนาะจ้ะ สาวเลยจะหมุนให้เบิ่งสวยๆ งามๆ ช้าๆ นี่จ้ะ ถ้าผู้ใดมา มีโอกาสมาเที่ยวเมืองแบกาโม ประเทศอิตาลี ทางเหนือของประเทศอิตาลี มาเด้อจ้ะ สาวเลยจะเป็นไกด์พานำเที่ยว <laughs> งามบ่จ้ะ ไปกันต่อเลยเนาะ ต้นไม้ก็สิประดับประดาไปด้วยไฟแสงสี งามแบบนี้ละจ้ะ ถ้าคลิปนี้ยาว สาวเลยก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ พู้นน่ะ ผู้พามาก็ย่างออกหน้า อย่าถามว่าโรแมนติกบ่ <laughs> บ่โรแมนติกดอกจ้ะ เฒ่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกา ตรงนี้เป็นอันม้าหมุน แต่ว่าปิดทำการไปแล้วจ้ะ เพราะมันดึกแล้ว ก็จะเป็นไฟแสงสีแต่ละต้นไม้ไปจ้ะ แต่ว่าชิงช้าสวรรค์เปิดตลอดคืนเลยจ้ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวรอข้ามถนน อุ้ย อุ้ย วิ่ง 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 ตรงนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกาจ้ะ ทางที่สาวเลยขึ้นไปกินข้าวเนาะจ้ะเนาะ งามบ่จ้า นะ เดี๋ยวสาวเลยไปขอไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ต้นคริสต์มาสที่ทางอำเภอเพิ่นจัดไว้เนาะจ้ะ ก็จะอยู่หลังหอนาฬิกาซี้เนาะจ้ะ งามบ่จ้ะ ก็จะเป็นกล่องของขวัญ แต่ว่ากล่องเปล่า นี่จ้ะ ก็สิเดี๋ยวแพนกล้องมุมสูงให้เบิ่งเนาะ งามบ่จ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวเลยขอปิดคลิปอยู่ตรงใต้ต้นไม้ต้นคริสต์มาสนะจ๊ะ งามหลาย แต่ว่าอาจจะบ่ ก็อาจจะบ่ใต้ต้นไม้อะไร สิพาไปเบิ่งอีก บ้านจำลอง บ้านจำลองเนาะจ้ะ แต่สาวเลยที่แรกสาวเลยจะปิดคลิปตรงใต้ต้นไม้ แต่พอดีสาวเลยเห็นบ้านจำลอง สาวเลยมาถ่ายตรงบ้านจำลองให้มาดีกว่า <laughs> นี่จ้ะ แล้วก็คลิปนี้สาวเลยขอฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สาวเลยมีหยังมานำเสนอพี่น้อง พี่น้องคอยติดตามติดชมนะจ๊ะ ว่าสาวเลยจะมีหยังมาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ แต่ว่ามีอีกมุมหนึ่งที่สวย เดี๋ยวสาวเลยจะย่างไปถ่ายเบิ่ง แต่ว่าคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Sawloeikaiban นี่นะจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ จากพี่น้อง FC พลังบวก จากพี่น้องทุกๆคน ทุกๆท่าน ทุกๆคนที่มาซับสไครบ์แล้วก็กดติดตามสาวเลย เป็นกำลังใจสาวเลย ขอบคุณหลายๆเลยจ้า ขอบคุณจากใจอีหลี พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า แล้วก็เจอกันที่สตรีมยาร์ดนะจ้า คือเก่าเวลาเดิมนะจ้า บ๊ายบาย รักพี่น้องทุกคนนะจ้า